ด่วน สิ้นครูเพลงไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติจากไปอย่างสงบหลังติดเชื้อในกระแสเลือดแฟนเพลงแห่อาลัย ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งไทยค่ะหลัง เฟซบุ๊ก ไวพจน์เพชรสุพรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติได้เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตโดยใน เฟซบุ๊ก ไวพจน์เพชรสุพรรณโพสต์ข้อความระบุว่าคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลโดยประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีคุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านอดทนและสู้มากตอนนี้จากพวกเราไปแล้วแต่ยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ขณะที่ลูกสาวของศิลปินแห่งชาติชื่อดังก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของคุณพ่อโดยระบุว่าพ่อหลับสบายแล้วลูกวาสนาน้อยไม่ได้ลาพ่อด้วยตัวเองได้แต่ลาผ่านหน้าจอเราจะคิดถึงกันนะพ่อสำหรับสาเหตุการจากไปครั้งนี้เนื่องจากคุณพ่อไวพจน์ติดเชื้อในกระแสเลือดหลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตากสินส่วนความคืบหน้าเรื่องพิธีสวดพระอภิธรรมทีมข่าวบันเทิงจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาส่งข้อความอาลัยให้แก่ราชาลูกทุ่งเป็นจำนวนมาก